บทที่ 14, 15, 16ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปะเรภูธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมะธานนะภาวันเตปูชิตาโสทิงกะโลนเตทิวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชาณวกาจะพิกโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัป,ปานาปูตาสุกิตาภราวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจอันะสัมภาวาสังเสธาชาตาอาาัถะโวปะปาติกานินยานิกลางธรรมะวังปะจิตจะเตสัเพปิทุกขัดสะกโรนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรม,มัทถลาจะปุคลาสังโคโหนตุสมะโควะ อัธยาจะหิตายาจะอัมเหลักขันตุธรรมโมสมธรรมโมสาเพสัพเพปิธรรมจาริโนวุตทิงสัมปานุเนยามะธรรมเมอริยปวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสมมาธาลังปะเวศสันโตกาเลเทวปะวัสตุวุธิพาวายะสัตานังสัมิทิน สามิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะออตละชังนิจังลักขันปิปุตตะกังอวังธรรมมนะราชาโนปะชังลัขันตุสัพพาธาทุกขับปัตตาจะนนทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโซกปัตตาจะนินโซกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวาตะจะอัมเหหิสัมภะชังปุญญะสัมปะทัง สัเพเพทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหนตุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภะลปตาปจเจกาน,นจะยังพระลังอรหันตานันนนันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสโหนตุสัพพังสุมังคลงัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมาคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมาคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตุนิลันตลังโดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพ,พระรัตนาตรตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้หมดนี้หมดสินขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองขอให้มีเงินมีทองขอให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง,ล,ยงลูกเลี้ยงบริวารได้ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดจงอํบนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายยอดเศรษฐีเลี้ยงยอดเศรษฐีเลี้ยงไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศรงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน